ธรรม5ประการ
อืม
ด้วยกันคือ
ถ่ายวิดีโอให้พระหน่อย
1. เลี้ยงดูอุปการะตอบแทนที่ท่านเลี้ยงเรามา 2. ทำธุระการงานแทนท่าน 3. ช่วยดำรงวงศ์ตระกูลของท่านให้ยืนยาวต่อไป 4. ประพฤติตัวให้เหมาะสมกับการเป็นผู้รับมรดกของท่าน และ 5. เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว จงทำบุญกุศลอุทิศไปให้ท่าน นี้เป็นหลักธรรมสำคัญที่บุตรธิดาพึงปฏิบัติตอบแทนพระคุณทั้งสอง แต่การตอบแทนบุญคุณท่านจริงๆนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าแม้ว่าบุตรธิดาคนใดที่ท่านต้องการตอบแทนพระคุณบิดามารดาให้หมดในชาตินี้เลย แม้ว่าผู้นั้นจะทำคุณตอบแทนท่านเท่าใดก็ตาม ก็ไม่สามารถทดแทนพระคุณที่ท่านได้ให้ท้องเป็นที่เกิด และให้ชีวิตได้ พระพุทธเจ้าทรงอุปมาเปรียบเทียบว่า ถ้าสมมุติว่ามีบุตรคนหนึ่งต้องการเลี้ยงดูตอบแทนบุญคุณท่านให้หมดในชาตินี้ต่อให้ผู้
ไว้ตำรวจอยู่ในตู้เย็น
ชายนั้นยกบิดาขึ้นไว้บนบ่าข้างขวาและยกมารดาขึ้นไว้บนบ่าข้างซ้ายของตัวเอง และให้ท่านทั้งสองนั้นถ่ายอุจจาระปัสสาวะรดบ่าตัวเองอยู่เช่นนั้นตลอดเวลา100 ปี และนอกจากนี้ยังทำการนวดเท้านวดกายให้ท่านและบำรุงเลี้ยงดูมิให้ขาดตกบกพร่องเลย ตลอดเวลา100 ปี เขาก็ไม่สามารถทดแทนพระคุณของท่านทั้งสองได้หมด เมื่อท่านทั้งสองมีพระคุณต่อเรามากมายเช่นนี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำวิธีการทำคุณตอบแทนท่าน ซึ่งเป็นวิธีที่ดีกว่าบำรุงร่างกาย และสามารถตอบแทนพระคุณท่านได้มากกว่านั่นคือการบวชทดแทนพระคุณท่าน เหตุการณ์ในทำนองนี้ที่เกิดขึ้นในสมัยของพระพุทธองค์ให้ฟังเป็นคำตอบดังนี้คือ ให้หลักพระวินัยนั้นมีข้อห้ามอยู่ว่าพระภิกษุเมื่อไปบิณฑบาตได้อาหารมาแล้ว ถ้ายังไม่ได้ฉันเสียก่อน หรือยังไม่ได้แยกอาหารนั้นไว้ฉันเองเสียก่อน จะได้ยกให้คนอื่นภิกษุนั้นต้องอาบัติผิด แต่เผอิญว่ามีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่ง ท่านได้บวชเป็นเวลานาน และต่อมาบิดาของท่านได้ตายจากไป เหลืออยู่แต่มารดาแก่ๆผู้เดียว ขาดที่พึ่งอาศัย ท่านจึงได้นำมารดาของตนเองนั้นมาไว้ในสำนักนางภิกษุณี ที่ไม่ห่างจากที่อยู่ของท่านมากนัก ซึ่งพอที่ท่านจะเที่ยวไปเฝ้าดูอาการของมารดานั้นได้ และทุกๆเช้า เมื่อท่านออกไปบิณฑบาตได้มา ท่านก็จะนำอาหารนั้นมาให้มารดาของท่านรับประทาน พอถ้าวันใดได้น้อย ท่านก็ยอมอดทั้งวัน เป็นเช่นนี้มาเรื่อยๆ ครั้นนานวันเข้า ตัวท่านก็เริ่มซูบผอมลง เพราะได้ฉันอาหารไม่สม่ำเสมอ เมื่อเป็นเช่นนั้น พระสงฆ์ด้วยกันจึงสอบถามถึงสาเหตุ และก็ได้ทราบว่าท่านไม่ได้ฉันอาหาร เพราะต้องนำอาหารที่ได้จากการบิณฑบาตนั้น ไปให้มารดาของตนเองรับประทาน เมื่อเรื่องนั้นแพร่กระจายออกไป พระสงฆ์รูปอื่นก็ตำหนิท่านว่าล่วงเกินพระวินัยที่นำอาหาร ซึ่งยังไม่ได้ฉันไปให้คนอื่นรับประทาน เมื่อความทราบไปถึงพระกรรณของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเรียกประชุมสงฆ์และได้ไต่สวนเรื่องนั้น ความจริงแล้วพระพุทธเจ้านั้นทรงทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว และทราบว่าเรื่องจะลงเอยเช่นไร แต่เมื่อใดที่ทรงประสงค์จะประกาศเกียรติคุณของผู้นั้น พระองค์จะไม่ทรงวินิจฉัยเอง แต่จะทรงให้ผู้นั้นได้ชี้แจงเอง ซึ่งเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน พระพุทธองค์ทรงตรัสถามภิกษุนั้นในท่ามกลางสงฆ์ว่าได้ยินว่าเธอนำอาหารที่ยังไม่ได้ฉันเองไปให้ผู้อื่นรับประทานอย่างนั้นหรือ ภิกษุนั้นรับสารภาพว่าเป็นเรื่องจริง เมื่อทราบแล้ว เธอยังฝ่าฝืนพระวินัยด้วยเหตุอันใด พระพุทธเจ้าตรัสถามต่อไป ภิกษุนั้นตอบว่า ข้าพระพุทธเจ้ามีมารดาซึ่งชราภาพมากแล้ว ไม่สามารถหาเลี้ยงตนเองได้ และข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าพระพุทธองค์นั้นทรงเป็นผู้ยกย่องผู้มีพระคุณ คิดว่าการฝ่าฝืนพระวินัย เพื่อตอบแทนพระคุณบิดามารดา ก็พึ่งพาตนเองไม่ได้แล้วนั้น ไม่น่าจะผิดพุทธประสงค์ จึงได้ให้มารดารับประทานอาหารนั้นก่อน พระพุทธเจ้าค่ะ พระภิกษุรูปนั้นตอบ เมื่อได้คำตอบเรื่องนั้นแล้ว พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องพระภิกษุรูปนั้นว่าเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา และทรงแนะนำให้ภิกษุนั้นเอาเยี่ยงอย่าง และได้ทรง ทรงอดีตนิทาน ที่พระองค์ทรงเคย บำเพ็ญตนบำรุงบิดามารดา ในอดีตชาติในลักษณะเช่นนี้มาเล่าให้สงฆ์ฟังด้วย เหตุการณ์ของเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าการตอบแทนคุณบิดามารดานั้น แม้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงห้าม และมิ ได้ให้ถือว่าบิดามารดาเป็นคนอื่น แต่ทรงอนุญาตให้แม้กระทั่งสามารถนำอาหารที่บิณฑบาต ที่ตนเองยังไม่ได้ฉันมาให้บิดามารดารับประทานก่อน ก็ทรงมี พระวินัยยกเว้นโทษให้ นี่คือตัวอย่างของการตอบแทนพระคุณ ทางร่างกายภายนอก แม้จะดูเหมือนว่าไม่สมเหมาะไม่สมควร แต่เมื่อว่าถึงเรื่องคุณธรรมแล้ว พระองค์ก็ทรงเลือกเอาให้ถูก กับคุณธรรมมากกว่า ส่วนการตอบแทนคุณ ที่ดีวิเศษยิ่งกว่านั้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสสรรเสริญการบวชว่าการตอบแทนพระคุณได้ดีกว่า การบวชนั้น ผู้บวชจะได้นำเอารส แห่งพระธรรมอันเลิศรสมาให้บิดามารดาได้ลิ้มรสด้วย เพราะรสแห่งธรรมนี้เอง จะทำให้ทั้งสองได้พบแสงสว่างแห่งธรรม และจะได้หลุด จากวงโคจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเสียได้ และจะได้บรรลุถึงสุขอันไพบูลย์คือพระนิพพานในกาลภายหน้า เมื่อเป็นเช่นนั้น พระพุทธเจ้าทรงยกย่อง เป็นอภิชาตบุตรคือ บุตรที่มีคุณเหนือกว่าบิดามารดา และบุตรที่เป็นที่พึ่งของบิดามารดาได้ซึ่ง